สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องสมศรี แชนแนล ทุกคนคะวันนี้นะคะ เราก็จะมาตอบ Q and A เนาะที่หลายๆคนถามมาใน TikTok เยอะมากนะคะ ก่อนก่อนที่เราจะตอบคำถามนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดต้นตะไคร้นะคะ อย่าลืม <laughs> ให้กำลังใจบิวด้วยนะบิวจะได้ทำคลิปใหม่เยอะๆนะคะ ทุกคนมาข้อแรกกันเลยค่ะทุกคน น้องคำถามมา พี่ สูงเท่าไหร่นะคะ พี่สูง <laughs> ร้อย ร้อยหกสิบ แปดนะคะ แล้วก็ แล้วก็ คำถามที่สองนะคะ พี่อยู่ที่ไหนคะ พี่อยู่ตากนะคะ ทุกคนพี่อยู่แม่สอดตากนะคะจังหวัดตากนะคะ ทุกคนโอเคเนาะ แล้วก็ คำถามที่สามนะคะ อะไรนะ <laughs> พี่ผอมลงเปล่าคะก็ผอมลงไปนะคะ ตอนแรกน้ำหนักจะเก้าสิบแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือแค่ แปดสิบเอ็ดนะคะ ทุกคน คำถามที่สี่กันเลยค่ะ อะไรนะ พี่ทำไมน่ารักจัง <laughs> เขินมาก อุ๊ยเขินจังเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันนะเกิดมายังไง ก็สภาพแบบนี้แหละเนาะ คำถามที่ห้าเนาะทุกคนว่า อะไรนะ อะไรนะพี่อยู่จัง <laughs> พี่ไว้ผมมากี่พี่ไว้ผมมากี่เดือนแล้วคะเนาะ ประมาณกี่เดือนแล้วอะ ห้าเดือนแล้วมั้งประมาณห้าเดือนแล้วค่ะยังไม่ยาวทุกคนประมาณนี้แหละ แล้วก็คนนี้บอกว่าทำไม พี่ดังและรู้สึกยังไงนะคะ คำตอบอะไรนะคำถามที่หกนะคะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะพี่ก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันว่าดังได้ยังไงเนาะก็ เพราะความสามารถของ ก็เพราะความสามารถของเรานี่แหละเนาะถึงเราได้แบบมาจุด ถึงจุดจุดนี้เนาะเราก็ไม่เคยว่าตัวเองว่าเราดังนะ ใครเจอก็ทักได้นะไม่ได้ว่าตัวเองดังเนาะโอเค แล้วก็ อะไรนะคำถามที่เจ็ดนะคะ น้ำหนักพี่เท่าไหร่น้ำหนักพี่ เท่าไหร่วะ เท่าไหร่นะอ๋อแปดสิบเอ็ดก็บอก <laughs> แปดสิบเอ็ดนะคะ คำถามที่เจ็ดนะคะแฟนพี่ไปไหนคะแฟนไม่มีแฟนนะคะโสดค่ะมีตะกี้โอเคปะทุกคนจีบได้ แปดเหรอจ๊ะ คำถามที่แปดนะคะ อะไรนะ ร้องเพลง <laughs> อะไรอ่ะ ไม่มีแล้วอ่ะ ไม่มีแล้ว อ๋อคำถามที่แปดนะคะทำไมพี่กล้าสระผมกับปูน อะไรนะที่สระผมไปกับปูนนะคะ มันไม่ใช่ปูนทุกคนมันเป็นขี้เถ้านะคะ โอเคไหมทุกคนโอ้โหมันสระไม่กล้าค่ะกับปูนถ้า สระกับปูนปูนนี่คือแบบผมน่าจะร่วงเยอะมากเลยแหละ